ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยชัดๆเล่าข่าวชัดลึกทุกประเด็นกับผมชัชปัน ทิติเวชรายการที่จะนำท่านไปเจาะลึกทุกเรื่องราวการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าด้วยบรรยากาศของตลาดหุ้นเองอาจจะดูไม่สดใสไม่คึกคักนะครับ จากปัญหาต่างๆที่เข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตลาดหุ้นก็ต้องคงต้องเดินหน้าต่อไปนะครับรวมถึง การเติบโตของบริษัทจดทะเบียนนะครับที่วันนี้เราก็ต้องเห็นหลายๆบริษัทเนี่ยมีการดำเนินการเรื่องของการเข้ามาระดมทุนนะครับกันอย่างมากมายในช่วงนี้เราก็จะเห็นอยู่ซึ่งวันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะครับกับ ทาง บริษัทนะครับ ที่กำลังจะเข้ามาระดมทุนในตลาดทุนไทยเหมือนกันนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางคุณกฤชวรรณนะครับ ซื้อเจริญชัยนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทยูโรเอเชียโททอลโลจิสติกส์จำกัดมหาชนหรือ ETL นะครับชื่อวันนี้เริ่มที่จะเป็นผู้ที่คุ้นหูแล้วนะครับสวัสดีครับคุณกฤชวรรณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
ครับก็ต้องถือว่าวันนี้ ETL เราก็พร้อมเต็มรูปแบบแล้วนะครับเหลือเพียงแค่เดี๋ยวจะเสนอขายอะไรยังไงก็ว่ากันไปแต่วันนี้เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับให้กับท่านผู้ชมท่านนักลงทุนนะครับ ETL เองวันนี้เรา สรุปภาพรวมของธุรกิจเรานิดนึงครับเราทำอะไรเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็บริษัท ETL นะคะ หรือชื่อเต็มก็คือบริษัท ยูโรเอเชีย โทเทิล โลจิสติก จำกัดมหาชนนะคะ บริษัทเราประกอบธุรกิจหลักก็คือการขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนระหว่างประเทศนะคะ ทั้งนี้เนี่ยเราขนส่งระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศที่อยู่ในกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ รวมไปถึงฮ่องกงและจีนด้วยนะคะทั้งนี้เนี่ยก็คือการขนส่งรูปแบบนี้เราจะขนส่งผ่านประเทศที่มีการเชื่อมต่อทางพรมแดนที่เป็นถนนและก็รถไฟด้วยค่ะ
อืม ผมอันนี้เราเราอ่าเน้นเฉพาะ cross border ถูกไหมครับที่ไปทั้งรถตู้อ่ารถรถคอนเทนเนอร์แล้วก็ อ่า รถไฟที่เชื่อมต่อไปยันเมืองจีนเลย
ค่ะ ไปถึงเมืองจีนเลยค่ะ ก็เราเรา cover ประเทศสิงคโปร์
อืม
มาเลเซีย ไทย
อืม
ลาว เวียดนามเขมรนะคะ
อืม
เอ่อ เมียนมา ฮ่องกง แล้วก็จีนค่ะ ทางรถนะคะ ทางรถแล้วก็รถไฟทางโดยตู้คอนเทนเนอร์
ทางรถอย่างเดียวเราเน้นทางทางบกอ่ะทางบกอย่างเดียวขนส่งทางบกอย่างเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมบริการของเรานี่แบบครอบคลุมทุกอย่างไหมครับถ้าผมทางบกนี่ขนได้ทุกอย่างเลยไหม
ใช่ค่ะ เอ่อได้ทุกอย่างค่ะที่ที่เอ่อเป็นกฎเราต้อง comply ของแต่ละประเทศนะคะที่เราขนส่งผ่านนะคะเอ่อแต่ละประเทศเขาจะมีเอ่อกฎเอ่อมี
อืม อืม
regulation ต่างแตกต่างกันไปนะคะเอ่อแต่ก็คือ
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขนได้หมดนะคะ
อืมแล้วทีนี้ตัวของอ่ารายได้หลักๆของเราเนี่ยมามาจากส่วนไหนบ้างครับแล้วก็สัดส่วนเป็นยังไงอะครับ
ค่ะเอ่อการขนส่งเอ่อ cross border ที่เราให้บริการเนี่ยนะคะก็คือเอ่อเราจะเป็นการขนส่งทางทางรถโดยโดยบกนะคะแล้วก็โดยโดยใช้หัวลากหางลากนะคะเอ่อเราจะขนส่งแบบตู้คอนเทนเนอร์นะคะก็คือเอ่อเราจะมีการบริการรูปแบบนะคะเป็น full truck load นะคะเต็มตู้นะคะการขนส่งแบบเอ่อไม่เต็มตู้นะคะแล้วก็การขนส่งทางรถต่อรางนะคะรายได้หลักก็จะมากับการขนส่งนี่แหละค่ะเพราะว่าลูกค้าของเราส่วนใหญ่ก็ก็จะเป็นบริษัท freight forwarder ที่ที่มีลูกค้าของลูกค้าต่อกันไปอีกทีหนึ่งก็ก็จะมี volume ค่อนข้างเยอะ
อืมครับผมทีนี้จุดเด่นครับจุดเด่นของเราก็ต้องบอกว่าในตัวของธุรกิจโลจิสติกส์เองเนี่ยก็ก็ค่อนข้างการแข่งขันค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงเหมือนกันอะไรที่ทำให้เราเหนือกว่าคู่แข่งหรือว่ามีจุดเด่นที่อ่าผู้ให้ผู้ใช้บริการเนี่ยต้องต้องต้องมาใช้เราอะครับ
ค่ะเอ่อ ETL เราเราเปิดมาปีนี้ปีที่ห้านะคะเอ่อการขนส่งของเราเนี่ยเป็นเป็นแบบ tailor-made คือคือ ลักษณะพิเศษของ ETL เนี่ยตู้คอนเทนเนอร์ของเรานะคะเราจัดทำเราเรามีการติดตั้งระบบพิเศษที่เราคิดค้นขึ้นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบเอ่อ จี พี เอส หรือหรือการ monitoring ทุกอย่างนะคะเป็น ซี ซี ที วี แล้วก็ตัวล็อกนะคะเอ่อซึ่งซึ่งตัวนี้เป็นจุดเด่นจุดขายของของ ETL เลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
ว่าการขนส่งเนี่ยแน่นอนมันขนส่งผ่านหลายๆประเทศนะคะใช้ระยะเวลานานลูกค้าเองก็จะต้องเอ่อมีความเป็นห่วงเป็นใยว่าเอ๊ะสินค้าฉันจะเป็นยังไงระหว่างการขนส่งสามวันห้าวันเนี่ยจะไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ETL เรามีทำเอ่อเราคิดค้นระบบเอ่อเทคโนโลยีนะคะ Digitalization ก็คือเรามีการติดตั้ง จี พี เอส แล้วเรามีหน่วย Command Center นะคะทีมงานของเราเนี่ยมอนิเตอร์การขนส่ง ควบคุมครอบคลุมสถานการณ์เนี่ยแหละทุกอย่างนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงสามร้อยหกสิบห้าวันไม่มีวันหยุดนะคะทั้งนี้เนี่ยลูกค้าเองก็จะได้รับความ เบาใจว่าสินค้าเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอันนี้เป็นจุดเด่นของเรานะคะจุดเด่นที่สองของเราก็คือเป็นบุคลากรค่ะบุคลากรของเราเนี่ยเรามีอยู่ในสาขาประเทศสาขาที่อยู่อยู่ในพรมแดนเนี่ยมีทั้งหมดสี่ประเทศนะคะ
อืม
ทีมงานของเราเนี่ยจะคอยควบคุมดูแลให้สินค้าเนี่ย ผ่านแดนในแต่ละประเทศโดย ไม่ติดขัดนะคะแล้วก็เราก็จะ comply กับ กฎระเบียบของศุลกากรของแต่ละประเทศแต่ละประเทศที่เรามีการสินค้าผ่านเราส่งสินค้าผ่านด้วยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างดิฉันส่งสินค้า
อืม
เรามีสินค้าจากประเทศสิงคโปร์ไปประเทศจีนก็จะเห็นได้ว่าจากใต้จดเหนือเลยนะคะอันนี้ก็ต้องผ่านประมาณ
อืม เออ
ผ่านมาเลเซียผ่านไทยผ่านลาวผ่านเวียดนามนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ ETL เรา cover อยู่ในประเทศที่ที่ที่มีรถมีข้ามผ่านนี้นะคะเพราะฉะนั้น เวลาระยะเวลาเนี่ยเราจะครอบคลุมได้ได้อย่างดีนะคะก็คือสิงคโปร์ไปจีนเนี่ยเซินเจิ้นดิฉันเอาจากสิงคโปร์ไปเซินเจิ้นเนี่ยดิฉันเดินทางได้ห้าวัน door to door ถึงเลย
ห้าวัน
ค่ะ
ถึงเลย
ห้าวันค่ะ
โอ้
อันเนี้ยอันนี้เป็นจุดเด่น
วิ่งวิ่งหรือบินไปวิ่ง วิ่งหรือบินไปครับอ่ะ
วิ่งวิ่งค่ะเราเราเราก็
โอ้โห
comply นะคะเรา comply กับ
อื ม
กฎระเบียบนะคะไม่ว่าจะเป็นขับความเร็วเราความปลอดภัยทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมโอ้
เราเรา comply อันนี้เป็นจุดแข็งเพราะว่าคนคนขับรถของเราในแต่ประเทศเนี่ยจะได้รับการ train อย่างดีนะคะแล้วก็จะ
อืม
comply อยู่กับลูกค้าที่ที่ความต้องการของลูกค้าทุกอย่างเลยค่ะ
อืม อ๋ออันนี้ก็ต้องบอกว่าแหมเข้าไปถ้าพูดถึงเรื่องของการขนส่งทางบกนี่ก็ต้องต้องยกให้เรานะวันนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราเราจะทำ
อันนี้อันนี้ถ้ามองแบบนี้เนี่ยสสัดส่วนมอง ของเราประมาณอยู่ในประมาณสักเท่าไหร่มันมองออกได้ไหมครับประเมินได้ไหมสัดส่วนไอ้ทรงก้อนเนี้ยก้อนที่เรื่องของการขนส่งทางทางทางบกเนี่ยฮะ
ค่ะเออจริงๆการขนส่งโลจิสติกเนี่ยก็ก็มีหลายกลุ่มนะคะบางทีก็ขนส่งระยะสั้นภายในประเทศเป็น
อืม
domestic อะไรอย่างนี้นะคะก็เอ่อในแง่ของ
อืมอืม ครับ
cross border เนี่ยเอ่อส่วนแบ่งของตลาดยังมีอีกเยอะมากนะคะเอ่อน่าจะอยู่ที่เอ่อถ้าเกิด
อืม
หกเจ็ด ประเทศที่เราคุยกันเนี่ยรวมกันเนี่ยนะคะเอ่อเติบโตอยู่ทุกปีเนี่ยประมาณ สิบสามถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ ETL เนี่ย
อืม
เราเติบโตมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ
อืม
ในการขนส่งทางทางบกเนี่ยค่ะก็ก็ถือว่ายังยังมี
อืม
room to grow อีกเยอะเลยค่ะเพราะว่าเอ่อยังยังมีที่ให้ให้เล่นอีกเยอะเลยค่ะ
อืม ทีนี้ ฝากถามคุณกิตกิจวันนิดนึงครับว่าไอ้ตัวภาพอุตสาหกรรม ของของโลจิสติกเองในวันนี้ต้องบอกว่าโอเคละมันมีการเติบโตตลอดนะครับแต่ก็ต้องบอกว่ามันมันก็มีจุดหนึ่งจุดที่ว่าแหมมันก็มันต้องพึ่งพาเรื่องระบบนู่นนี่นั่นอะไรมากมายนะครับต้องบอกวันนี้เองด้วยภาพอุตสาหกรรมวันนี้เองเนี่ยเรื่องของการค้าการขายเองหลังโควิดมันก็ยังไม่ได้กลับมาอย่างนี้ตลาดมันยังคงเป็นยังไงครับภาวะตลาดปัจจุบัน
ค่ะเอ่อภาวะตลาดปัจจุบันเนี่ยเอ่อแน่นอนนะคะมันมัน slow down เนาะเอ่ออันนี้ใครๆก็ทราบค่ะแต่ว่าเอ่อเราเองเนี่ยเอ่อเนื่องจากการขนส่งของเราเนี่ยผ่านประมาณ
อืม
ห้าหก ประเทศนะคะในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมี trading อยู่อยู่ตลอดเวลาถึง เอ่อเราก็ถ้าประเทศจีน slow down เราก็จะไปอยู่ที่ประเทศอื่น อย่างเวียดนามมาเลหรือสิงคโปร์ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมี
อืม
trading ที่ที่ค่อนข้างค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ยังไม่ได้ลดไปตามตามเทรนด์ที่ที่ที่มีนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเราไม่ได้พึ่งพาตลาดเดียวในการขนส่งค่ะ
อืม อืม
ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้เราก็จะเห็นภาพของ ETL โดยโดยเฉพาะสังเขปนะครับไปรู้จักแต่แน่นอนครับเรื่องของการขนส่งมันยังคงมีรายละเอียดอีกเยอะพอสมควรแต่ด้วยเวลาจำกัดนะครับ อันนี้เรามาดูกันถึงในส่วนของการระดมทุนครั้งนี้กันบ้างครับตอนนี้
ค่ะ
ETL ขั้นตอนไปถึงไหนแล้วครับเราระดมทุนจำนวนเท่าไหร่ครับ
เอ่อเราลงทุนนะคะเอ่อทุนจดทะเบียนเราสองร้อยสิบล้านก็เอ่อ ไอ พี โอ ในครั้งนี้ก็คือไม่เกิน ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเอ่อถ้าแบ่งเป็นตัวหุ้นก็ประมาณเอ่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด ล้านหุ้นค่ะที่แบ่งออกมา
อืม
ค่ะ
อันนี้เราเราเห็นว่ามีส่วนของของ ไวส์ ด้วยใช่ไหมครับที่ที่จะมีการเข้ามาเพิ่มทุนอยู่ในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนี้ไหมครับ
เอ่ออยู่ไวส์เนี่ยเอ่อเอ่อณวันนี้เนี่ยนะคะเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะคะหลังจากไอ
ครับ
พี โอ แล้วไวส์จะถือหุ้นประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยประมาณค่ะค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็เอ่อตัวตัวเอ่อเอ่อ ไอ พี โอ เนี่ยก็มีบางส่วนที่แบ่งสำหรับเอ่อผู้ถือหุ้นเก่าของไวส์ด้วยเหมือนกันนะคะประมาณ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบกว่า สิบกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละค่ะประมาณนี้
อืมอืมตอนนี้ขั้นตอนเราถึงไหนแล้วครับอ่าดำเนินการขายหรือยังหรือว่ามีการอ่ากำหนดราคาอะไรพวกนี้หรือยังครับ
เอ่อกำหนดราคาแล้วนะคะเห็นเอ่อ
อืม
มีมีมีกำหนดราคาแล้วอยู่ที่เอ่อเอ่อราคา ไอ พี โอ เนี่ย หนึ่งจุดหกแปด นะคะแต่ว่าเอ่อเอ่อน่าจะน่าจะประมาณเนี้ยค่ะสิ้นเดือนหน้าเอ่อเดือนหน้าช่วงเดือนหน้าเนี่ยน่าจะน่าจะเปิดขายวันที่ยังไม่แน่นอนวันที่ยังไม่แน่ค่ะ
อืมครับอันนี้ก็เดี๋ยวก็ก็ถือว่าอัปเดตแล้วแหละนะครับราคามาแล้วเดี๋ยว
ใช่ใช่มีราคาไว้แล้ว
ความคืบหน้านะครับก็คงก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
ค่ะ
นะครับ วัตถุประสงค์ครับการระดมทุนครั้งนี้เราจะเอาไปทำอะไรบ้างครับ
ค่ะเอ่อแน่นอนนะคะเราจะนำไปขยายฐานธุรกิจนะคะ ETL เองเรามีเอ่อแผนเอ่อเติบโต สามถึงห้า ปีอยู่นะคะ
อืม
และเอ่อเราเราจะไปเพิ่มฐานในเอ่อตลาด ที่เป็นโคเชนนะคะตลาดที่มีการควบคุมอุณหภูมินะคะเราจะไป จัดหาซื้อตู้คอนเทนเนอร์ไม่ว่าจะเป็นตู้คอนเทนเนอร์แบบธรรมดาเพิ่มขึ้นแล้วก็เน้นไปที่ตู้คอนเทนเนอร์ที่เป็นการควบคุมอุณหภูมินะคะดิฉันเรียกว่า
อืม
reefer container นะคะทั้งนี้เนี่ยเรายังมองเห็นตลาดที่จะเติบโตไปอีกอีกมากนะคะสำหรับตู้คอนเทนเนอร์นี่แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็จะไปจัดหาซื้อหัวลากหางลากที่ที่มีอยู่ในทุกภูมิภาคสี่ประเทศที่เรามีนะคะและ ส่วนที่เหลือก็จะนำมาเป็นเงินทุนหมุนเวียนนะคะแล้วก็ใช้ใช้หนี้ทางธนาคารที่เรามีอยู่บ้างค่ะ
อืมครับผมอันนี้ก็อันนี้ถาม กิจวันต่ออีกนิดนึงครับไอ้ตัวแต่บอกว่าวันนี้
ค่ะ
ETL เองเนี่ยก็ก็เป็นเป็นบริษัทอยู่เป็นบริษัทลูกของของ Wise เนอะ ไอ้ตรงนี้เรา มัน มันมีการเกื้อหนุนอะไรกันมากน้อยแค่ไหนไหมครับยิ่งถ้าหลังจากเราเข้าตลาดแล้วเนี่ยบางส่วนมันมันเราต้องไปทำเองไหมหรือว่าเราสามารถพึ่งพาเขาได้
อ๋อค่ะเอ่อจริงๆจริงๆ WISE เนี่ยเป็นเป็นผู้เอ่อร่วมทุนนะคะแต่ว่าการบริหารเนี่ยตลอด
อืม
ห้า ปีที่ผ่านมา ETL เราบริหารโดยแยกจากกันนะคะเอ่อทั้งนี้ค่ะเอ่อเรา
อืมอ๋อ
ETL เนี่ยต้องเรียนให้ทราบแต่พอดีอาจจะไม่เข้าใจนิดนึงเพราะว่าเอ่อ ETL เราเราเป็นเอ่อ
อืม
transport carrier นะคะเราเหมือนสายเดินเรือค่ะเราเหมือนเครื่องบินเนี่ยค่ะเรารับขนส่งแต่ว่าเอ่อเอ่อลูกค้าของเราก็คือเอ่อบริษัทที่เป็นเอ่อเอ่อ
อืม
freight forwarder อย่างเช่น WISE อย่างเช่นเอ่อเอ่อ international logistics ทั้งหลายค่ะเพราะฉะนั้นเอ่อเราก็จะมีลูกค้าแบบ
อืม อ๋อ อืมอืมโอเค
WISE เนี่ยค่ะเข้ามาอยู่ก็ก็จะ support กับทุกๆเจ้าให้เหมือนกันนะคะ
อืมเนี่ยครับอันนี้ค่อนข้างได้เห็นภาพชัดเจนครับเพราะบางทีบางคนเนี่ยยังสับสนคิดว่าเอ๊ะแล้ว ไว้เอาตัวจริงไว้เปรียบเสมือนหนึ่งเป็นลูกค้านั่นแหละแล้วก็จะมีลูกค้าที่เป็นอ่า forwarder อื่นๆนะครับที่เข้ามาเป็นลูกค้าเรานอกจากไว้ด้วยเพียงแต่ว่าไว้เป็นเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เราเท่านั้นเองโอเค
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ชัดเจนเคลียร์นะครับ
ค่ะ
<laughs> อันนี้เรามีนโยบายจ่ายปันผลเท่าไหร่ครับ
เอ่อน่าจะอยู่ที่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะเท่าที่ทราบค่ะอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับผม อืม
อืม
วันนี้ต้องบอกว่าเรื่องของ ตลาดโลจิสติกส์เองต้องต้องบอกว่ามันก็ยังยังอยู่ในเทรนด์นะครับวันนี้ภาพของการขนส่งยังไงก็ต้องมีอาจจะมี down อะไรไปบ้างแต่สุดท้ายธุรกิจนี้ก็ยังมีอัตราการเติบโตอย่างที่คุณกฤษวรรณบอกนะครับว่าปีหนึ่งสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ ETL เรามากกว่านั้นนะครับอันนี้เราวางเป้าหมายไหมครับว่าเราจะเติบโต ประมาณสักเท่าไหร่หรือว่าเราวาง position ในตัวของ ETL เราเนี่ยจะเป็นเบอร์หนึ่งในระดับภูมิภาคไหมนะครับหลังที่เราระดมทุนแล้วครับ
อ่าแน่นอนนะคะเอ่อเราระดมทุนมาเพื่อเราต้องการที่จะเป็นเอ่อเอ่อเอ่อเป็นเป็นผู้นำนะคะในธุรกิจนี้ค่ะเอ่อณปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในหนึ่งในห้าแรกนะคะของเอ่อเอ่อผู้เล่นเอ่อขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนนี้และเอ่อเราเองก็จะเติบโตเอ่อยี่สิบ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะคะ สิบแปดถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นทุกปีทุกปีอันนี้เป็นเป็นเอ่อเป้าหมายที่เราต้องการจะไปต่อข้างหน้า
อืมก็อันนี้ก็ชัดเจนนะครับนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลระดับหนึ่งแล้วแหละนะครับเดี๋ยวคงต้องรอนะครับส่วนจะจองหุ้นอะไรยังไงเนี่ยต้องติดตามครับเพราะต้องบอกว่าหุ้นก็ไม่เยอะนะครับ
ค่ะ
<laughs> หุ้นก็ไม่เยอะราคานี่ยิ่งครับ
ค่ะ รีบๆมาแย่งกันเร็วๆ
น่าน่าสนใจด้วยนะครับราคานี้ก็น่าสนใจด้วยแล้วเป็นหุ้นที่พร้อมจะเติบโตแน่นอนนะครับสุดท้ายครับอยากให้คุณกิตวันช่วยฝากถึงท่านผู้ชมนะครับแฟนๆรายการรวมถึงนักลงทุนที่สนใจในตัวของ ETL นะครับให้ไปจองหุ้นกันยังไงนะครับแล้วก็ มั่นใจที่จะเติบโตไปอย่างมั่นคงด้วยกันนะครับ
ค่ะก็เอ่อเอ่อ ETL เรานะคะเรามีความตั้งใจในการทำธุรกิจให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะคะ
อืม
ทั้งนี้เนี่ยเรามีหลักธรรมาภิบาลเข้ามาด้วยนะคะเพราะนั้นเราเองเนี่ยเราต้องการที่จะเอ่ออยู่ในวงการนี้ไปนานๆนะคะข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยการระดมทุนในครั้งนี้เนี่ยเราจะต้องนำเราจะนำไปขยายฐานธุรกิจนะคะให้มันเติบโตยิ่งขึ้นไปอีกแน่นอนนะคะผลกำไรที่ได้มาเนี่ยต้องมากลับคืนสู่นักลงทุนที่แน่นอนนะคะอย่างแน่นอนเลยนะคะและก็เรามี underwriter อยู่นะคะสองบริษัทก็คือทางธนชาตและทางเอเชียพลัสนะคะก็
อืม
ท่านท่านนักลงทุนทั้งหลายสามารถติดต่อได้ที่ที่สองบริษัทนี้ค่ะสองหลักทรัพย์นี้แหละค่ะ
ผมอันนี้ก็ถือว่าชัดเจนระดับหนึ่งนะครับ มี underwriter สบายสบายอย่างนี้การันตีแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกฤษวรรณอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับถ้ามีโอกาสนะครับหลังหรือหลังจากเข้าตลาดแล้วเนี่ยมีอะไรดีๆนะอาจจะต้องขอเรียนเชิญนะครับมาอัปเดตกันหน่อยนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะคุณชาติขอบคุณท่านนักลงทุนทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับวันนี้สำหรับรายการคุยชัดๆนะครับวันนี้เราได้รู้จักนะครับเบื้องต้นในหุ้น ETL นะครับที่บอกว่าทำเกี่ยวกับเรื่อง cross border การขนส่งทางบกนะครับลงถึงรถและก็รางนะครับตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยครับจากสิงคโปร์เนี่ยไปยันเมืองจีนเลยนะครับวันนี้บอกว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจมีพื้นฐานที่ ดีทีเดียวนะครับแล้วก็กำลังจะเข้ามาระดมทุนแล้วด้วยต้องติดตามอย่างใกล้ชิดครับตัวนี้ครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการคุยชัดๆหมดเพียงเท่านี้นะครับเราเรากลับมาพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ